องคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไร่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไร่เป็นโครงการในพระราชดำริในรัชกาลที่ 9 ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำตามลำน้ำสาขาของแม่น้ำยม เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน เนื่องจากการขาดแคลนน้ำใช้ในการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภค โครงการสามารถช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร และยังช่วยบรรเทาอุทกภัยในเขตพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ได้รับประโยชน์จากการใช้น้ำนะครับในโครงการนะครับที่ ไปเสิร์ฟน้ำให้กับเกษตรกรในช่วงฤดูแล้ง หลังจากที่มีโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไร่ขึ้นมาเนี่ยเราจะมีน้ำสำหรับทำการเกษตรเนี่ยตลอดปีครับ
เป็นพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 เนาะที่ทรงพระราชทานไว้ เพราะชาวบ้านได้ลืมตาอ้าปากได้ผลประโยชน์ จากอ่างนี้มากครับ
จากนั้นองคมนตรีและคณะเยี่ยมประชาชนผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการ ซึ่งเป็นเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนกำลังขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน
เราสามารถเก็บน้ำได้เพิ่มในปีนี้จาก 2 ล้านก็กลายเป็น7 ล้านคือเก็บน้ำได้ 100% ผลพลอยได้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็มีน้ำเพื่อการเกษตรเพื่อการอุปโภคบริโภค อันนี้ก็เราจะส่งเสริมต่อยอดให้ เช่นพวกระบบที่ยังไม่สมบูรณ์ก็เป็นหน้าที่ของกรมชลประทาน ที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ต่อมาองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยซวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสุโขทัย ผลสำเร็จโครงการสามารถช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร เป็นแหล่งน้ำสำหรับโครงการฝายสีเฉลียง และสำหรับการอุปโภคบริโภค